ครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวในชนบทของจังหวัดสุรินทร์อีกแล้วเพื่อนๆพิกัดบนพิรามเนาะวันนี้ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ สิบสอง เมษายนเนาะ ที่บ้านของเราเริ่มเล่นสงกรานต์แล้วเพื่อนทุกวันนี้ เริ่มสาดน้ำกันแล้วเนาะ อันนี้เราหลบมาทางทุ่งนาเนาะมาเก็บบรรยากาศแถวทุ่งนาเราไม่ได้ไปในถนนใหญ่เพราะว่า กลางหมู่บ้านจะมีการเล่นน้ำสาดน้ำกันเยอะเนาะ ก็เลยหลบมาทางทุ่งนามาเก็บบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆบรรยากาศดีๆให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้กลับมาบ้านเนาะ ไม่ได้กลับอีสาน ก็ได้ชมบรรยากาศชมเรา ในโทรศัพท์หรือว่าในอุปกรณ์ต่างๆเนาะ ที่สามารถรับชมได้ ก็จะได้รับชมบรรยากาศแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราวิวสวยๆเนาะตามทุ่งนา ตอนนี้ก็ชาวบ้านมาขนฟางเพื่อนเกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จแล้วก็อัดฟางเสร็จแล้วก็ขนฟางเนาะ เริ่มขนฟางใส่รถเอาไปเก็บไว้ให้วัวกินตอนหน้าฝน ข้าวนาปรังก็จะสวยเพื่อนเพราะว่าไม่ได้โดนน้ำฝนเนาะ ถ้านาปรังจะไม่โดนน้ำฝน ก็จะเลย เลยจะขาวเนาะฟางก็จะขาวฟางไม่ดำไม่ขึ้นราเพราะว่ามันจะแห้งเพื่อนโดนน้ำโดนแดดโดนลมก็จะแห้ง เกี่ยวแค่วันสองวัน แห้งแล้วก็อัดเป็นก้อนได้เลย เอาไปเก็บไว้ให้กินตอนหน้าฝนเพื่อน ชีวิตชาวนาก็สบายๆเพื่อนถ้าใช้ชีวิตอย่างถูกต้องเนาะ ถ้าไม่ได้ต้องการอะไรมากเพื่อน ขายข้าวได้ก็เก็บไว้ก้อนหนึ่ง ใช้สักก้อนใช้เงินสักก้อนหนึ่งแบ่งเป็นสามก้อนแบ่งเป็นสามส่วนเนาะ นี่ถ้าเป็นชาวนาเพื่อนนี่แนะนำชาวนานิดหนึ่งก่อน ส่วนหนึ่งก็ เอาไว้ ลงทุนในปีหน้าฤดูกาลหน้าต่อส่วนหนึ่งก็เอาไว้ใช้ ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บ้างเนาะ ไว้ยามจำเป็นเนาะ ทุกคนก็จะอยู่ได้ไม่เป็นหนี้เนาะ นี่ ชีวิตชาวนาสบายมากถ้า ใช้ เงินเป็นระระเบียบมีระเบียบวินัยในการใช้เงินเนาะเพื่อน บรรยากาศก็ดีด้วยอยู่แถวอีสานเราแถวชนบทเรานี่ อากาศดีแถม วิวมีวิวสวยๆด้วยเนาะ ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวชนบทของภาคอีสานเรา นี่ขนฟางขึ้นมาแล้วเพื่อน ขนฟางขึ้นมา ก็จะเป็นฟางข้าวนาปรังเนาะ ที่อัดเป็นก้อนแล้วก็ บางคนก็ใช้รถไถนาขนแบบนี้เนาะนี่บางคนก็ใช้รถกระบะขนถ้ามีรถใหญ่ก็ขนได้ ดินในทุ่งนาจะแห้งสามารถขับรถลงไปได้เนาะ ชาวบ้านก็มาขนฟางเนาะ บรรยากาศช่วงกลางวันแดดร้อนนิดหนึ่งเนาะวันนี้ แถวอีสานบ้านเราแถวจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ พิกัดตำบลพิรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ ตรงนี้เป็นเขตของบ้านหัวตะพานเพื่อน ฟางก้อนเนาะฟางข้าวนาปรังเพื่อนจะสวยจะขาวมาก ขนฟางขึ้นรถ เป็นกระบะใส่ข้างหลังรถไถนา นั่งขับแบบนี้เนาะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง <laughs> ใช้คนฟางได้แล้วก็ใช้เวลาไถนาก็ถอดใส่ไปผานใส่ผานไถนา ปั่น ก็ได้อัดฟางก็ได้ขนฟางก็ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ชาวนาก็ เลี้ยงวัวด้วยเพื่อนก็เลยต้องอัดฟางไว้ขนฟาง ไว้ให้วัวกินตอนหน้าฝนช่วงนี้ก็ปล่อยมันทุ่งนาได้ ได้เนาะอ๋อ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ โอ้ ขนไปแล้ว เป็นบรรยากาศ การขนฟางไว้ให้วัวกินเนาะช่วงหน้าฝน นี่บรรยากาศทุ่งนาก็จะมีวัวเนาะปล่อยให้กินหญ้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นก็เอาเข้าคอกคืนเนาะ อาจจะไถนามาถึงตรงนี้ก็ได้เนาะตอนเย็น เริ่มไถมาถึงแล้ว บรรยากาศชาวนาแถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราแถว เขตของตำบลเพียรามเนาะตรงนี้ วัวเดินกินหญ้าสบายๆช่วงหน้าแล้งได้มาเห็นหน้าเห็นตากันช่วงหน้าแล้งแต่หน้าฝนได้อยู่ในสวนเนาะ ชมวิวธรรมชาติแถวชนบทเนาะแถวทุ่งนาเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนช่องของเราเนาะ ถ้าถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวิถีชีวิตช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ <laughs> โอ้ หลงไหลในบรรยากาศธรรมชาติก็เลยพูด เคลิ้มไปนิดนึง เจ้าของ <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ถ้ามีความผิดพลาดหรือกล่าวคำใดไม่ถูกต้องทางช่องของเรากราบขออภัยเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ